Microsoft Windows 11 นะครับเป็นระบบปฏิบัติการที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น PC Notebook หรือว่าเดี๋ยวนี้มีแท็บเล็ตเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับและการใช้ Windows 11 นี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการซื้อ license ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ license จากร้านต่างๆ เอา Serial Number มา Input ใส่เข้าไปสำหรับเครื่องที่มีการประกอบใช้เองนะครับหรือว่าจะเป็นการขาย license ติดมากับเครื่องติดมากับบอร์ดสำหรับพวกโน้ตบุ๊กทั้งหลายที่มันเป็นพวกคอมประกอบเสร็จอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาชาติปางก่อนนะครับการใช้ Windows เนี่ยมันเป็นรูปแบบขายขาดทั้งสิ้นนะครับหมายความว่าคุณซื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะซื้อมารวมในราคาเครื่องแบบโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยหรือว่าคุณจะซื้อ license มานะครับคุณจ่ายเงินแค่ทีเดียวนะครับไม่มีการ subscription base หรือว่าต้องมาจ่ายเงินรายเดือนอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่า Microsoft เนี่ยหลังๆเนี่ยฮะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะว่าการพัฒนาอะไรต่างๆ มันก็ต้องแบบให้หากำไรเข้าบริษัทได้มากขึ้นนะครับจากสมัยก่อนการขายแบบ license ขาดไม่ว่าจะเป็น Microsoft Office อะไรทั้งหลายเนี่ยก็ดูแล้วมันอาจจะไม่ทำให้บริษัทเติบโตมากมาย เพราะว่าคนเขาซื้อทีเดียวไงเขาจบก็คือจบทีเดียวไม่จำเป็นจะต้องมาแบบว่าจ่ายซ้ำซ้อนนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนแผนการตลาดในส่วนของ Microsoft Office เป็น Office 365 และก็กลายเป็น Microsoft 365 อย่างทุกวันนี้นะครับ ง่ายๆฮะตอนนี้ Word Excel ต่างๆ ถ้าคุณจะซื้อแบบใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่นะ จริงๆ มันยังมีแบบขายขาดอยู่นะครับ แต่ว่า Microsoft เองเนี่ยเขาดันไปเป็นแบบ subscription base ก็คือคุณต้องจ่ายรายเดือนถึงจะใช้ฟีเจอร์ของ Microsoft 365 ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าก็ยังมีอะไรอื่นๆที่เพิ่มเข้ามานะ อย่างเช่นพวก Cloud Sync หรือว่าการเข้าถึงอะไรต่างๆ ที่มันง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าลืมไปผู้บริโภคต้องมีภาระติดตัวด้วยการจ่ายเงินเพิ่มขึ้นแบบให้เขาทุกเดือนนั่นเอง แต่มันก็คือแค่ Microsoft Office ไงฮะ นั่นหมายความว่าคือถ้าคุณจะไม่ใช้ Microsoft Office คุณก็ไม่ต้องจ่ายค่า subscription ไม่ต้องมาจ่ายเดือนนี้ยกเลิกไป อย่างนี้ก็ว่ากันได้นะครับ เหมือนพวก Netflix อะเดือนนี้ไม่อยากจะดูก็ยกเลิกไปแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไอ้ Windows 11 ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการของตัวเครื่องเนี่ย มันกลายเป็นรูปแบบ subscription base หรือว่าต้องจ่ายรายเดือนจริงๆแล้วเนี่ยจะทำยังไงฮะ เพราะว่ารายงานล่าสุดเนี่ยจากทางเว็บไซต์ The Verge เนี่ยฮะเขาได้ไปเห็นเอกสารภายในของ Microsoft นะครับที่ย้อนไปตั้งแต่ในช่วงเดือนมิถุนายน 2022 มันจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Modern Life Strategy and Priorities นะครับในนั้นมีข้อที่เขียนไว้ด้วยว่า move Windows 11 increasingly to the cloud นะครับแปลตรงตัวเลยนะฮะว่าเปลี่ยน Windows 11 เนี่ยให้เป็นการใช้งานผ่านคลาวด์มากขึ้น และในคำอธิบายที่ละเอียดไปกว่านั้นอีกนะครับ Microsoft เนี่ยได้เขียนไว้ว่าเขาต้องการจะสร้างแพลตฟอร์ม Microsoft 365 ให้มีระบบ Custom Windows ที่ปลอดภัย และสามารถเข้าถึงได้จากเบราว์เซอร์หรือว่าแอปโดยตรงจากอุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบของทาง Apple หรือว่า Android เอง แบบนี้ก็หมายความว่าเป็นการขยายตลาดของ Microsoft Windows เข้าไปสู่คลาวด์ให้สามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าคุณจะซื้อ Mac หรือว่าคุณจะซื้อ โทรศัพท์แท็บเล็ต Android ต่างๆ เข้ามาเนี่ยคุณก็สามารถใช้งาน Microsoft Windows ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นลึกเข้าไปอีกนะครับ ยังมีไอเดียที่เรียกว่า SaaS นะครับ หรือว่าชื่อเต็มคือ Software as a Service นะครับ แปลตรงตัวก็คือเอาซอฟต์แวร์เนี่ยให้เป็นการบริการแทนนะครับ ประมาณว่าไม่ขายขาดนะครับ พูดง่ายๆ เหมือนกับแพลตฟอร์มของไอ้ Microsoft 365 ทุกวันนี้เลยนะครับ ประมาณว่าเปลี่ยน Windows 11 เนี่ยให้เข้าไปใช้งานเหมือนกับ Microsoft 365 ที่เป็นบนคลาวด์นะครับ นอกจากการบูตผ่าน Local Machine ทั่วๆไปแล้วเนี่ย มันจะยังมี Windows 365 Cloud PC เพิ่มเติมเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน การใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก็จะเหมือนพวก Virtualized Image หรือว่าพวก VM อะไรอย่างนี้นะครับ ที่สามารถให้คุณใช้ Windows ผ่านอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่รองรับการทำ VM นั่นเอง แล้วก็ VM นี้จะอยู่บนคลาวด์ไม่ต้องอยู่ใน Hard Drive หรือว่า Local Storage อะไรแต่อย่างใดนะครับ แผนการตลาดแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ Microsoft เนี่ยได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมาแล้วนะครับ จาก service ของ Microsoft 365 เนี่ยที่ทำให้แบบ Word Excel กลายเป็นข้อบังคับที่คุณต้องมาจ่ายเงินทุกเดือนแบบนี้ฮะ และต่อไปนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาเปลี่ยน Windows 11 ให้มันมากลายเป็นแบบ SaaS หรือว่า Software as a Service จริงๆเนี่ยครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะสามารถสร้างกำไรให้เขาได้เพิ่มเติมอีกเช่นเดียวกันนะครับ จริงๆ อันนี้ผมคิดว่าเขาคงคิดมาแล้วนะ เพราะว่าบริษัทใหญ่ระดับโลกแบบนี้เขามีทีมการตลาดที่มีการทำ research อะไรต่างๆ มากกว่าคนทั่วไปอย่างเราอยู่แล้วนะครับเขาจะคิดว่าแบบนี้มันเป็นอะไรที่ดูดีก็ได้นะครับ แต่สำหรับฝั่งผู้บริโภคนะครับ อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับที่กระแสตอบรับอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าธุรกิจเนี่ยจริง ๆ อยู่ว่าพวก Microsoft Office หรือว่า Service อะไรต่างๆ บางทีต้องรันบนคลาวด์นะครับก็อาจจะได้ความสะดวกสบายมากขึ้น เขาก็ยอมจ่ายนะครับ แต่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยคือกูซื้อโน้ตบุ๊กมาเครื่องหนึ่งเนี่ยซื้อ Windows License มาเนี่ยก็ควรจะจบทีเดียวปะจะให้มาเป็นภาระทุกเดือนหรอ คือต่อให้แบบจ่าย 10 บาทผมก็ไม่ยอมนะ เพราะว่า 1 บาทก็ไม่ยอม เพราะว่าไอ้1บาทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเงินนะครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าผมต้องมาแบบฮะจ่ายทุกเดือน หรือว่าต้องมาทำเรื่องการผูกบัตรเครดิตทำเรื่องผูก subscription service ต้องมาอ่านสัญญานู่นนี่เข้าไปอีกทั้งผู้บริโภคเนี่ยบอกตรงว่าไม่โอเคอย่างแน่นอน และอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือถ้ามันไปอยู่บนคลาวด์จริงๆเนี่ยมันหมายความว่ามันต้องใช้อินเทอร์เน็ตตลอดนะครับแปลว่าถ้าผมอยู่บ้านแล้วอยู่ในจุดที่ Wi-Fi ไม่เสถียรเนี่ยฟีเจอร์ Windows บางอย่างก็อาจจะไม่ดีนะครับหรือว่าอยู่ในโซนต่างจังหวัดที่แบบว่าโอเค ISP เข้าไม่ถึงต้องใช้ 4G 3G หรือว่าบางที่ยังเป็น Edge อยู่เนี่ยฮะก็อาจจะไม่สามารถใช้งาน service เหล่านี้ได้นะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เขาอาจจะต้องพิจารณามาก่อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Microsoft ต้องชั่งน้ำหนักนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่จะเปลี่ยนไอ้ Microsoft Windows 11 เนี่ยให้กลายเป็น subscription based service นะครับเพราะว่าถ้าราคาถูกแค่ไหนก็ตามอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ผู้บริโภคเนี่ยต้องมีความรู้ในการใช้ subscription base ต้องมีบัตรเครดิตเอาไว้ผูกอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็จะเป็นการเหมือนเตะตัดขาตัวเองให้คนใช้งานน้อยลงจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือว่าผู้ใช้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปใช้ Linux หรือว่า Mac OS เลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่ส่วนตัวผมถ้าให้ผมวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าไอ้ข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยมันยังไม่ใช่ข้อมูลที่แบบ finalize หรือว่าเป็นข้อมูลที่ละเอียดอะไรมาก มันเป็นข้อมูลแบบภาพลางๆที่ทำให้เราคิดไปต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมองอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นจริง ผมคิดว่าเป็นจริงในส่วนของไอ้พวกอุปกรณ์แบบ Enterprise ทั้งหลายเช่น Windows Pro เนี่ยไอ้ Windows Home เนี่ยคือคิดว่าไม่ต้องใช้ฟีเจอร์หลักๆ น่าจะอยู่ใน local แบบว่าลงใน storage เหมือนเดิมไม่ต้อง cloud แต่ว่าถ้าเป็น Windows Pro เนี่ยเขาอาจจะมีการยัดเยียดนะครับว่าฟีเจอร์หลายอย่างบังคับให้ย้ายไปบนคลาวด์เหมือน Microsoft 365 Service นะครับฟีเจอร์ที่ Enterprise ต้องใช้เนี่ยบางทีมันอาจจะสะดวกสบายกับเขามากขึ้น และเขาก็ต้องยอมจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกับกลุ่ม Enterprise กับกลุ่ม Pro คิดว่าทำได้ แต่สำหรับกลุ่ม Home Use ต่างๆ ผมคิดว่าทำไม่ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้เป็นแค่ความคิดของคนที่เป็นแบบผู้บริโภคอย่างผมเฉยๆนะครับ เพราะว่าพิสูจน์แล้วนะครับว่าบางทีนโยบายเลวทรามระยำต่ำช้าอะไรแต่ละอย่างที่เข้ามาจากบริษัทใหญ่ๆนะครับ มันดูแย่ มันโดนถล่ม มันโดนด่าเสียหายบอกขู่ยกเลิกอะไรต่างๆ เยอะแยะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันกลับทำให้รายได้ของบริษัทนั้นดีขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ยกตัวอย่างไม่นานนี้นะครับ Netflix นะฮะมีนโยบายออกมาว่าเมื่อก่อนใช่ไหมเขาให้สามารถแชร์ password ก็คือสามารถแบบ login หลายบ้านอะไรได้ แต่ว่าล่าสุดนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือแบบว่าต้องมาจ่ายเงินเพิ่มจากทุกบ้านที่จะเพิ่มเข้าไปใน Account นั้นนะครับ คือคนด่าเยอะมากบอกจะยกเลิกเยอะมากนะครับ แต่ผ่านไป1เดือนเป็นไงรู้ไหมฮะรายได้ของ Netflix เนี่ยมันกลับเพิ่มเติมขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีแบบ subscription ที่เพิ่มเติมขึ้นด้วยเช่นกันจากระบบตรงนี้ที่คนด่าเนี่ยครับ นี่ไงฮะบริษัทเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าผู้บริโภคจริงแล้วถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจนะครับ เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้เขาได้กำไรเนี่ยเขาทำหมดเลยฮะ